断ち切れない思い抱いて人はさまよい続ける。立ちはだかる壁見上げるより。
สวัสดีค่ะ อยู่กับ Kukku นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเกม Line Ranger ซีซั่นที่ 5 นั่นเองนะคะ กลับมาอีกครั้งแล้วสำหรับโคลาโบประจำเดือนเมษายนนั่นเองสำหรับโคลาโบเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเดือนนี้นะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปดูคลิปด้านล่างได้เลย Kukku ขึ้นลิงก์เอาไว้ให้แล้วสำหรับคลิปอัปเดตนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะ โคลาโบกับ Slayer นั่นเองส่วนนี้นะคะ Kukku จะมารีวิวในส่วนของ Advent Stage หรือว่า Stage จุติที่มีเข้ามาใหม่ในเดือนนี้นั่นเองนะคะ นี่เลย ตัวนี้ Advent Stage ตัวนี้นะคะ เป็นตัวจาก Slayer นั่นเอง ตัวนี้นะมีชื่อด่านว่า <laughs> แบบนี้นะคะ <laughs> ชื่อด่าน โอ้โหโหโหนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Naga the Serpent นะคะ เป็น ตัวที่เป็นตัวเวทนะ เป็นตัวเวทนะคะ ก็ตัวนี้สามารถหาได้ฟรีใน Advent Stage นั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นตั้งแต่นี้เลย very easy easy normal hard และ very hard นะคะ เราจะค่อยๆเล่นไปด้วยกันแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าแต่ละด่านจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับด่าน โอ้โหโหโหตัวนี้นะคะ เขา recommend หรือว่าแนะนำนะให้ใช้ตัว Ranger นะคะ ที่มีสกิล Stone Cold นั่นเอง นี่ ซึ่งพอเรากดเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเลยว่านี่ตัวด่านนี้นะ มีสกิลที่มีชื่อว่า Silent Song นะคะทำให้เราหลงไหลลุ่มหลงนั่นเองนะ ต้องหาตัวที่มีสกิล Stone Cold มาเล่นนะคะ ก็จะมีตัว ขึ้นมาให้แบบนี้สำหรับตัวที่สามารถแบบเอามาเล่นแล้วก็แนะนำนั่นเองนะ จะมีสีแบบนี้นะคะ ถ้าตัวที่ไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นมืดๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครมีก็เอามาเล่นกัน แต่ว่า ในระดับ very easy นะกูคิดว่าไม่จำเป็นนะ ก็สามารถใช้ทีมแต้มกบนะคะเล่นได้ นี่ น่ารักมากๆสำหรับตัว Naga the Serpent นะคะ ออกมาแป๊บเดียวนะ ก็อันนี้มัน very easy เนาะ หรือว่าด่านง่ายมากนั่นเองนะคะ ที่แนะนำว่าให้เอาทีมแต้มกบมานะ เพราะว่าเวลาที่เรา จบด่านแล้วเนี่ย เราก็จะได้โบนัสนะคะ ซึ่งโบนัสเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ตัว มีโอกาสที่จะได้ตัว Naga the Serpent เยอะขึ้นด้วยนะคะ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห กำลังทำ P100 อยู่นะคะ สำหรับตัวดีนะ Naga the Serpent นะคะทำ P100 จ้า P100 คืออะไรก็คือแต้มกบนะคะ แต้มกบ100นั่นเองนะ เอาไว้ใส่ในทีมแต้มกบนะคะ เวลาที่เราเนี่ย เวลาเราจบด่านใช่ไหม เราก็จะได้เรียวนาดโบนัสแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นตัวที่ทำให้มีโอกาสที่จะได้โบนัสเยอะขึ้นนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเรามี P100 เนี่ยก็โอกาส 100% เลยทีเดียว มาถึงระดับ normal นะคะ ระดับ normal เนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าเดิมนิดนึงนะ โอ้โหแนะนำว่าให้เอาเพื่อนไปด้วยนะคะ ยังใช้ทีมแต้มกบได้อยู่นะ แต่ว่าเอาเพื่อนไปนะคะ ก็ ไม่ยากวิธีเล่นก็ใช้เพื่อนตั้งแต่แรกไปเลยนะ เพื่อให้โจมตีเขาได้เร็วที่สุดนะคะ พยายามโจมตีให้ได้เร็วที่สุด แล้วถ้าเพื่อนเรานะมีตัวที่มี skill Stone Cold จะดีมากนะคะ อย่างเช่นตัวแบบ ตัวสาวชินจิอย่างนี้นะ ก็จะช่วยได้ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เยี่ยม โอเค ฆ่ากระต่ายได้แล้วนะคะ กระต่ายเนี่ยจะทำให้เราไปหยุดอยู่ตรงนู้นนะ เพราะว่ามันก็จะยิงกระต่ายอย่างเดียวนะคะ โอเค ตอนนี้มีโอกาส มีโอกาสแล้ว มีโอกาสที่จะชนะ มีโอกาสที่จะชนะแล้ว เร็ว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  ดูสิ พอโดน skill Stone Cold นะคะ อย่างที่เห็นนะคะว่าตัวมันก็จะหันมาโจมตีเรานะคะ เพราะว่าถูกแบบ หลงไหลลุ่มหลงนั่นเอง ชนะได้แล้วนะคะ โอเค มาค่ะ มาถึงระดับ hard กันแล้วนะคะ ระดับ hard เนี่ยกูแนะนำว่าให้จัดทีม ทีมหนึ่งนะคะ ให้มี skill ต้านนะคะ อย่างเช่นทีมนี้นะคะ มี skill Stone Cold นั่นเอง ส่วนอีกทีมหนึ่งเนี่ยเป็นทีมแต้มกบก็ได้นะคะ แต่ว่าเน้นให้เอาตัวกากๆมาเลยนะ คือตัวที่แบบเลเวลน้อยๆมากๆเลยนะคะ มาเพื่อที่จะให้มันตายได้เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันโดนหลอกล่อไปนะคะ เราจะได้ฆ่ามันได้เร็วนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย กูเอามาเพราะว่ามันมี skill Stone Cold นะคะ ก็ไม่เป็นไร มันมีต้านเนาะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกัน แล้วก็เอาเพื่อนไปด้วยนะคะ โอเค ปล่อยตัวออกไปเลย แล้วก็เอาเพื่อนออกไปเลยนะ เดี๋ยวกูขอกดเป็นคูณ2เลยนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ จะดีมากเลยถ้าเพื่อนนะมีบาวชินจินะคะ เพราะว่าบาวชินจิเนี่ย มันเป็นตัวที่มี skill Stone Cold เหมือนกันนั่นเองนะ อีกทีมหนึ่งนะคะกูเอามาแบบ เอามายันตัวกระต่ายเฉยๆนะ คือถ้าสมมติว่ามันโดนหลอกล่อเปลี่ยนทีมไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามันฆ่าง่ายเนาะ นี่แต่ตอนนี้เรากำลังจะฆ่าเขาได้แล้วเหลือ 6% เหลือ 6% 6%เอง 5กระต่ายอยู่ไหนเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะคะฆ่าได้แล้ว ยังได้ <laughs> เลโอนาร์ดโบนัสนะ ยังได้อันหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีทีมแต้มกบอยู่ทีมหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเป็นระดับ very hard หรือว่ายากมากนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ เรามาลองดูกันดีกว่า โห ใช้ขนนกตั้ง 20 นะ คือรู้สึกว่าไม่คุ้มเลยกับการที่จะต้องใช้ขนนก 20 อ่ะนึกออกปะ โอเค เราใช้วิธีนี้นะคะ ก็คือพอ นางใช้ skill นะ เราก็ค่อยเรียกเพื่อนออกมานะคะ แต่ว่าก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ คือขนาด มีตัวต้านแล้วนะ มีต้านยังโดนก๊อปไปได้เลยอ่ะ คิดดูดิ มันโดนก๊อปนะคะ ไม่ได้โดน skill แต่เล่นซองไง เอาตอนนี้ฆ่าได้อยู่ ทำลายได้อยู่ สู้ๆ เราจะใช้เฉพาะทีมนี้เลยนะคะ ตอนนี้กระต่ายออกมา เลือดนางลดเรื่อยๆ เลือดนางลดเรื่อยๆ กระต่ายอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ นี่ใช่ไหม อีปุยฝ้ายนี่คือกระต่ายใช่ไหม โอเค โอ้โห เราทำ damage ไปได้เหลือประมาณ 76% นะคะ แล้วก็ไม่ไหวแล้วเอือ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะ คือปกติอ่ะ เราก็จะไม่เล่นด่านนั้นอยู่แล้วนึกออกไหม เวลาที่น้องๆเข้ามาหาตัวนะคะ อย่างเช่นมาเล่นในด่านนี้เนี่ย เพื่อที่จะให้ได้ตัวนากะนะคะ ก็กูแนะนำว่าให้เล่นในระดับ easy นะคะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะได้ตัวได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ใช้ขนนกแค่ 10 เท่านั้นเอง เมื่อน้องๆเล่นได้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าจากเดือนที่แล้วเนี่ย หลังจากที่เล่นมาได้นะคะ ก็จะเห็นว่าเราก็จะได้ Naga the Serpent มาเยอะแยะเลย ซึ่ง Kukku เนี่ยทำรีวิวนะคะ คลิปแยกเอาไว้ให้แล้วสำหรับตัวนี้นะคะ Naga the Serpent นะคะทำรีวิวเอาไว้ให้แล้ว ถ้าใครอยากดูเนี่ยสามารถกดลิงก์ไปดูได้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยที่เรารีวิวในส่วนของ Advanced Stage นะคะ อยากบอกว่า Kukku เนี่ยจะทำทีม ตัวนี้ให้ไปอยู่ในทีมแต้มกบ P100 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะก็ใกล้ครบแล้วเนี่ยตัวนี้มีแต้มกบอยู่ 6 นะคะ เดี๋ยวกูจะบวกไปให้ครบ 10 ฟึบ นี่ คือถ้าเป็นตัวระดับ 8 ดาวแบบนี้ น้องๆอย่าบวกกันเกิน 10 นะ เพราะว่ามันบวกเกินไม่ได้นะคะ ได้แค่ 10 เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แนะนำว่าให้เก็บเป็นตัวที่มีระดับแบบ เนี่ยเป็นแต้ม 10 เห็นไหมเนี่ยแต้มกบ 10 นะคะ เก็บไว้แบบนี้นะคะ ตัวจะได้ไม่รกนะคะ มีหลายๆตัวแบบนี้ ส่วนเราเมื่อเรามีครบแล้วนะคะ เราก็ จะเอามาทำเป็น P100 นั่นเอง อยู่ไหนเนี่ย โดยการที่ให้เอามาทำนะคะ โดยการที่วิธีทำเนี่ยก็ใช้เอามาบวกกับตัวที่เป็นระดับ hyper แล้วนะคะ เพราะว่าระดับ hyper และ ultra เนี่ยจะสามารถบวกได้เกิน 10 นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเป็น 40 แล้วนะคะ กูจะ level up มันนะคะ อยู่ไหน นี่ เราก็บวกกับตัวที่มีแต้มกบ 10 เป็น 50 60 70 80 90 นี่ เห็นไหมบวกขึ้นไปตอนนี้เป็น 90 เลย ว้าวเรียบร้อย เราเหลืออีกแค่ 10 เท่านั้นนะคะ นี่ โอ้โห มาแล้ว Naga the Serpent นะคะ แต้มกบ 100 โหเป็นไงล่ะ ในที่สุดเราก็ทำครบนะคะ โอ้โห หมดขนนกไปเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างคุ้มค่านะ เอาไปใส่ไว้ในทีมแต้มกบนะคะ นี่ แต้มกบ100จ้า โอ้โห สุดยอดไปเลย เย้ ตอนนี้ได้แล้ว นากะแต้มกบ100 <laughs> เอาไปใส่ในทีมแต้มกบนะคะ นี่ แทนตัวไหนดีอะ อันนี้ค่อนข้างเก่งทุกตัวเลย เอามาแทนตัวแรก ปึ๊บ นี่ มาอยู่ในทีมเรียบร้อยจ้า โอเค เรียบร้อยแล้ว อัปเดตทีมแต้มกบเรียบร้อยนะคะ <laughs> เลิศเลอค่ามากๆนะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ตัว Naga the Serpent นะคะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันใน Advent Stage นะคะ โดยเข้ามาเล่นในด่านที่มีชื่อว่า โอ้โหนั่นเองเนี่ย ก็สำหรับด่านนี้เนี่ยยังเปิดให้เล่นตลอดเดือนเมษายนนะ ถ้าใครอยากจะสะสมตัวนี้ให้เข้ามาเล่นภายในช่วงนี้เท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครทำ Naga the Serpent เป็นทีมแต้มกบ 100 แล้วบ้างนะ ยกมือหน่อยนะคะ มาแสดงตัวกันนิดนึงว่าใครสะสมครบแล้วนะคะ <laughs> ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้กันครบก่อนหมดเดือนนี้เนาะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ กับเกม Line Ranger วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามที่ปุ่มแดงๆด้านล่างด้วย กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่กุ๊กกูนะ